ครับวันนี้จะมาสาธิตการใช้คัตเตอร์ตัดท่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กของเรา TB21N นะครับ การใช้งานก็คือเลือกไปในตำแหน่งที่เราต้องการตัดนะครับ มือก็หมุนพอให้มันตึงมือเสร็จแล้วก็ หมุนครับหมุนแล้วก็เราหมุน ตัวหมุนตามเพื่อให้แบบมันแน่นขึ้นแล้วก็ใบมีดกินเข้ากับเนื้อทองแดงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็หมุนหรือจะหมุนตัวนี้ก็ได้ครับแล้วแต่คนถนัดเลย ครับ เราตัดท่อ ตอนนี้เราจะตัดท่อเพื่อที่จะบานแฟร์ก่อนนะครับ หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พอขาดเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีในส่วนของเสี้ยนทองแดงนะครับเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องมา reamer ก่อนนะครับ คว่ำไอตัวท่อลงครับ เพื่อไม่ให้ตัวเศษท่อทองแดงเข้าไปอยู่ในระบบของเรา กดเข้าไปแรงๆนะครับกดเข้าไปแรงๆเลย ประมาณนี้นะฮะ